สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาที่ องค์การบริหารส่วนตำบล พระสุขนะครับ ซึ่งวันนี้สภากาชาดไทยก็ได้นำสิ่งของช่วยเหลือ
ให้ระวังนิดนึงเรื่องกระแสไฟฟ้าครับระวัง
พี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจาก อุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับซึ่งน้ำปีนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็จะมี
เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองนะครับอย่าไปมั่นใจว่า ตัดไฟข้างล่างแล้ว เดี๋ยวไฟจะไม่กลัวแล้ว
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
รั่วมาปุ๊บได้เลยนะครับ
ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับและที่นี่วันนี้
น้ำหยอดนิดนึง
สภากาชาดไทยก็จะได้มีถุงยางชีพนะครับ ที่วางอยู่ข้างใน
เอามากันเรื่อยๆพี่น้องหมู่สี่เดี๋ยวสักครู่ครับ
จะมา แจกจ่ายให้กับพี่น้อง ที่ได้รับความเดือดร้อนในวันนี้ครับ
เหนื่อยบอกเหนื่อยได้ ชยดาวัฒนครูเป็นพยาบาลมาจาก พึบพับพึบพับไม่ต้องแย่งกันค่ะนั้นครั้งนั้นจะเป็นการอบรมชุมชนของเราก็คือจะอบรมให้ครบทั้ง 11 หมู่ 8 แล้วก็หมู่ 11 นะคะ เป็นภารกิจหลักของโมแต่เนื่องจากว่าภารกิจนะคะก็แล้วก็ประกอบด้วยแม่ๆนะคะเหล่ากาชาดจังหวัด หมู่ 1 หมู่ 2ที่มาวันนี้ บาท 1 ถุง อาจจะต้อง ไฟฟ้าใช้ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดแล้วรับประทานได้เลยมันอาจจะมีความ หนึ่งแพ็คนะคะต่อนะคะอันนี้ก็สภากาชาดไทยวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
แค่5 วันเนี่ยจริงๆวันเดียวก็สูง2 เมตร
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่อำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีชนไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ พื้นที่ตำบลประสบบริเวณแนวคันได้รับแรงดันจึงทำให้มวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลบ่าเข้าท่วมพื้น และตำบลอินทร์บุรี จากการสำรวจในพื้นที่อินทร์บุรีมีประชาชนได้รับ จำนวน 1,095 รายถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้ในวันนี้
ท่านนายกท่านอำเภอฝาก เก็บแล้วออกมาเลยครับ10 พวงก่อนเลยครับใบครับทีละใบใครมี2 ใบเอามาทีละ
ใจโมโมเลย
ให้ นี่เลยให้มา ให้น้องตัวนี้ไว้หนักเอาลูกหนักรับน้ำเลยครับไหวไหมเลยครับน้องทีมงานเก็บไว้เลยครับ
ครับมารับของครับ
อ๋อพอจะช่วยได้เยอะไหมครับ
พอครับขอบคุณสภากาชาดไทยมากเลยครับ
พอ ยินดีครับขอให้ลุงนะน้ำ
ขอบคุณมากนะขอ
ลดไวๆนะ
ครับครับครับ
ครับผมครับ
ข้างล่างเลย
ครับและนี่ก็คือความรู้สึกของคุณลุงนะครับ วันนี้ที่ได้มารับของจากสภากาชาดไทยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ สิ่งที่ได้รับไปก็จะได้ยังชีพได้ในระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่น้ำจะลดแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าสู่ภาวะปกติโดยไวครับ
นี่อีก ครับ นะครับ
ไหวไหม ยาจะไม่ไหว
เก็บ
แล้วเป็นไงวันนี้ก็มาแจกของแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมจะได้ช่วย
ดีใจจ้ะ
อ่าฮะ
ดีใจมากเลยจ้ะ
อ๋อครับผมขอให้น้ำลดไวๆเนาะ
นี่
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะ
มีไหม อยู่นี่ตรง มานี่เลยครับคุณปองมานี่เลย แค่สองคนครับ สามชุดมาไว้นี่ก่อนโอเค
จ้ะ
ที่เหลือตรงว่าเก็บ
พี่ที่บ้านน้ำท่วมเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะครับผมเดือดร้อนไหมปีนี้
ท่วม
เยอะเหมือนกันใช่ไหมนะวันนี้เป็นไงมารับของแล้ว ช่วยได้เยอะไหม
ช่วยได้เยอะครับ
ช่วยได้เยอะนะเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ครับก็
รอแป๊บหนึ่ง
น้ำแบบว่ามันเหม็นด้วย
มันเหม็นด้วยเริ่มเน่าเสียใช่ไหมครับ
น้ำเหม็น ใช่น้ำเสีย
อ๋ออยากจะฝากอะไรไหมครับ
จะดูดน้ำออกอะพี่แล้วก็อยากให้น้ำมันลงไวๆ
อ๋อน้ำออก ไวๆเนาะ ครับตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนชุดที่จะลงไป หาชาวบ้านที่กำลังโดนน้ำท่วม ซึ่งข้างในนั้นเราก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำจะสูงแค่ไหนนะครับ เราก็เตรียมการเช่นมี รองเท้าบูทแล้วก็เสื้อที่จะเสื้อเขาเรียกอะไรนะ เสื้อชูชีพเพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่เกิดกับเรานะครับ เพื่อที่เกิดกับทีมงาน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า ชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหนแล้วเราก็จะนำ ชุดธารน้ำใจไปแจกให้กับชาวบ้านด้วยครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับคุณต้อมวันนี้เตรียมตัวเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
โอเคครับผมเรียบร้อยดีครับ
แล้ว
จะลงไปช่วยผู้ประสบภัยที่ทาง
วันนี้เป็นไงลงต้องลุยน้ำใช่ไหมครับ
ก็ต้องลุยครับผมเพราะว่าเป็นทางที่ตรงพนังกั้นน้ำทะลักเข้ามาครับเลยทางนั้นเลยครับผมทะลักเข้ามาครับทางนั้นเลยครับ
คือเราต้องเตรียมตัวครับ ครับเดี๋ยวเราจะลงเรือกันนะครับ ซึ่งทางในพื้นที่ก็เตรียมเรือให้กับเรานะครับ เรือจอดอยู่นี่ ไปหาชาวบ้าน ที่อยู่ในละแวกดังกล่าวที่ไม่สามารถที่จะ ออกมาได้ เพราะว่าโดนน้ำท่วมหนัก บางรายก็อาจจะมีผู้ป่วยติดเตียงด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน
ผู้ใหญ่หลังสีไหนครับ ได้ รับตรงไหนครับตรงหน้าต่างครับ
เปิดไม่ได้
กาชาดจังหวัดสิงห์บุรี ร่วมกันนะครับที่มอบจะมามอบชุดธารน้ำใจ
โรงเรียนวัดปลาไหลคือปิดเลยใช่ไหม
ปิดเลยทางได้มาไม่ได้
จะลดไหม
นี่แหละครับก็คือสภาพบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
น่าจะลด
น้ำท่วมผมคิดว่าประมาณเกือบ 2 เมตรได้ครับเป็นเวลาหลายวันแล้ว แล้วก็ทำให้ประชาชนที่อยู่แถวนี้นะครับเดือดร้อนพอสมควรกันเลยทีเดียว เราก็ได้ นำชุดธารน้ำใจมาช่วยชาวบ้าน นี่นะครับความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
คนอยู่ป่ะ
เรียบร้อยครับ
หนักมากนะคะ
นี่หนักเลยนะ นี่หนักเลยนะ
หนักจริงๆนะคะ
ไงบ้างครับวันนี้น้ำท่วมเดือดร้อนเยอะไหม
ก็เดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อนนะฮะ อยู่บ้านมาท่วมมากี่วันแล้ว
ก็ต้องวันที่11นะคะ
โอ้ก็นี่หลายวันแล้วเนาะ
ก็รวม7 วันแล้ว
7 วันแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างครับตอนนี้ความเป็นอยู่
ก็ลำบากหน่อย
ลำบากหน่อยนะ
แล้วก็ด้านอาหาร
วันนี้กาชาดมาแจกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ผมลงเรือ
ดีใจดีใจนะครับคุณลุงนะครับ ก็พอที่จะช่วยได้ประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะก็ช่วยกันไปก่อนนะครับเรานะ ได้ครับผมขอให้น้ำลดไวๆนะครับคุณลุง ครับผมขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับ ครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่นะครับก็คือความรู้สึกของ ชาวบ้านบางส่วนที่เรามาช่วยเหลือกับความเดือดร้อนที่เรามาช่วยกันวันนี้นะครับก็ทุกคนเดือดร้อนกันหมดนะครับช่วงน้ำท่วมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนต่อสู้ต่อไปนะครับเราสภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ก็จะพยายามช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดแล้วครับเพื่อพี่น้องประชาชนก็จะได้ กลับคืนสู่สภาพปกติก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เอาละอองออก
เป็นไงครับผู้ใหญ่ครับวันนี้น้ำท่วมในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับเป็นไงวันนี้สภากาชาดไทยมาช่วยชาวบ้านแล้วผู้ใหญ่เองมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีค่ะขอบคุณมากค่ะที่สภากาชาดไทยมาช่วยเหลือชาวบ้านที่น้ำท่วมหมู่ที่ 4 นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
สั่งไลน์แมน100
125ผู้ใหญ่มีใครมาให้ไง อ๋อ ใช่
แต่ต้องค่อยๆไป
แม่ระวังศีรษะนะแม่นะ
เดี๋ยวฝากไว้เลย
ไม่ทบล่ะ
นี่หนักนะ
ทำใจก่อนนะก่อนที่จะบอก อันนี้เป็น ถุงทานน้ำใจนะคะก็ หนักพอสมควรนะคะข้าวสารอาหารแห้งแต่น้ำก็ทานได้นะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะครับที่ได้นำถุงยังชีพชุดธารน้ำใจพร้อมด้วยน้ำดื่มและก็สิ่งจำเป็นต่างๆมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าของที่เรานำมาวันนี้นะครับจะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับเราขอเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ นี่มาดูพี่เขาทานข้าวกันตอนนี้ โอเคครับขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับน้ำปีนี้ท่วมเยอะไหม
โอ้โหเยอะสิหมดเลย
เหรอ
ของพังหมดเลยคือมันพังมาแล้วเราเก็บไว้แล้วก็มาเจอหมดเลยที่บ้าน
อ่าฮะ ไม่เอาไม่ทันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทัน
ปีนี้เดือดร้อนกว่าทุกปีไหมพี่
ใช่ทุกปีกว่าทุกปีเสื้อผ้าหมดเลย
อืมเขาเลยมาอยู่ตรงที่งานแล้วยังไงตั้งแต่น้ำท่วม
เราเก็บ ใช่แต่เราอยู่บนบ้านไง
อ๋อ
แต่ของที่เราหนุนไว้อะมันทำอะไรเก็บไม่ทัน
ครับ
ตู้เย็น
อ๋อ
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเสื้อผ้า
ก็เลยหมดเลย
หมดเลย
ที่บ้านอยู่กันกี่คนเนี่ย
3 คน
สามคนก็ออกมานี่หมดเลยพี่
พิการคนหนึ่ง ไม่ได้ออก
ผู้พิการอ๋อ
ออกไม่ได้
ครับผมจาก
เราออกได้คนเดียว
แล้ววันนี้เป็นยังไงพี่สภากาชาดไทยมาช่วยพอที่จะช่วยได้ไหมครับ
ได้
ได้เนาะได้อยากจะกล่าวอะไรบ้างไหมครับ
ขอบคุณ
จ้า
ขอบใจที่มีน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
จ้า